ทุกคนจำไว้นะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต จะถูกขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานทั้งสิ้น พลังงานเดียวกันจะจูนเข้าหากันนะคะ พลังงานบวกพลังงานดี จะดึงดูดคนดีๆสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะ พลังงานไม่ดีพลังงานลบจะดึงดูดคนไม่ดีสิ่งไม่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะ พลังงานดีพลังงานบุญพลังงานแห่งความสุขอยู่ในคลื่นพลังงานสูงนะคะ ปรารถนาอยากให้โชคดีเจอแต่คนดีจงสร้างพลังงานแห่งความสุขสร้างพลังงานดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของตนนะคะ จะได้ดึงดูดคนดีๆสิ่งดีๆ จะได้ดึงดูดเงินเข้ามาสู่ชีวิตนั่นเองนะคะ พลังงาน แห่งความสุขพลังงานแห่งความดีพลังงาน แห่งบุญนะคะ จะดึงดูด สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเรานั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ปรารถนาสิ่งใดจงสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะสิ่งที่เราไม่ต้องการไม่ต้องสร้างขึ้นนะคะถ้ารู้สึกไม่ดีรู้สึกลบเอ่อรู้สึกเครียดนะคะ รู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจนะคะมันก็จะดึงดูด คนที่รู้สึกเหมือนกันให้เข้ามาสู่ชีวิตนะคะถ้าหากว่าอยากเจอคนดีจงรู้สึกดีอารมณ์ดีคิดดีเข้าไว้นะคะ รู้สึกมีความสุขให้ได้นะคะ สร้างพลังดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของตนนะคะแล้วชีวิตของเราก็จะดีและโชคดีมีความสุขตลอดกาลนั่นเองนะคะ ขอให้ทุกคน ตื่นรู้และเบิกบานในธรรมขอให้ทุกคนโชคดีมีแต่ความสุขตลอดไปนะคะพ้นทุกข์ตลอดกาลทุกท่านเทอญสาธุ พลังงานแห่งเงินพลังงานแห่งความสุขพลังงานแห่งบุญพลังงานบวกอยู่ในคลื่นพลังงานสูงนะคะ ทุกคนจำไว้นะ ปรารถนาให้เงินไหลมาที่มาปรารถนาให้สิ่งดีๆคนดีเข้ามาสู่ชีวิตจงสร้างพลังบวกสร้างพลังบุญสร้างพลังงานแห่งความดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของตนนะคะชีวิตนี้เราเลือกได้นะคะ เราปรารถนาสิ่งใดจงสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตของตนนะคะสิ่งใดที่ตนไม่ปรารถนา